สาวๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า เฮ้
ខមេតំព្រួច ខមេតំប្រាច់ ខមេតំព្រួច គឺសមុខជីមត្រាត់ ខមេវសំទ្រាវ ខនួនខរុងជុង ខមេវសំរុងខជុងកប្រាំងណាំ
ไอ้ทองแล้วรถถึงโมดิฟาย กว่าจะถึงก็บ่าย เธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรง ซื้อแกงไอ้ทองแล้วรถถึงโมดิฟาย กว่าจะถึงก็บ่าย เธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรง ซื้อแกงไอ้ทองแล้วรถถึงโมดิฟาย กว่าจะถึงก็บ่าย เธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรง ซื้อแกง
มาตื้อชูปกนะ
เอากูปั่นได้ ปั่นเขาสิ โอ้โห ไม่ช่วยเลยอะ
เออ เออ เอาดิ
เออ อ่ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
มึงเพิ่งคุยกันเองไม่ใช่เหรอ ทำไมคบกันเร็วจังอะ โอ๊ย ถ้าคุยแล้วไม่ได้คบอย่างมึงกูไม่เอาด้วยหรอก
น้ำนั่งลง ไม่ ค่ะ เก่งมาก อังเปา
เอาเมียว เมียว เมียว ไหนแมวหายแล้ว อัศวินแมวหาย เอาเมียว เมียว เมียว เอาเมียว เมียว เมียว เอาเมียว เมียว เมียว เอ้ย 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 แมวอยู่ไหน อ่ะ อัศวินจับแมวสิ แมวอยู่ไหน เอาแมวอยู่ไหน ว้าว อัศวินทำไมเสื้อแกะอะไรอย่างเงี้ยลูกฮะ ติดเลย จะไปไหน เข้าห้องอัศวินเข้าห้องอัศวินห้องเธออยู่นู้นไป bye bye อัศวิน bye bye อัศวิน bye bye เข้าห้องอัศวิน เข้าห้องเลย เข้าห้อง
ระวังระวังตกบันได เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 จับมือเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนยืนตะเล็กยืนอ่ะ ตะเล็กยืนดิ ไหนได้สวัสดีครับยังสวัสดีครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายนี่ บ๊าย ฟัง ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
วิน
ไอ้ทองแล้วรถทั้ง modify กว่าจะถึงก็บ่ายเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรงซื้อแกง
ทางนี้
อ้าว กระเป๋ามันใส่น้ำไม่ได้ ใส่ข้างในดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไปแล้ว เป็นไงวะ
น้องสิทธิค่ะ น้องสิทธิค่ะ
ร้องทำไม
ใครร้อง
ครับก่อน ครับก่อน
บ๊ายบาย
โอ้โหหัวหน้าห้อง เยี่ยมมากเลย ยิ้มจัง
โอ้เป็นหัวหน้าห้องเลยนะ
อันนี้เขาให้ใส่ชุดอะไรใส่ชุดนักเรียน เขาใส่ชุดยืดไป
ไปแล้วก็หลับไง ตั้งแต่บ่ายโมงพอดี หากันออกมา ฮะ อะไรกัน เป็นอะไรกัน ฮะ ผู้หญิงก็มาเสวนานะเป็นอะไรกันลูก ฮะ
ใครโบกไม่ใช่สักหน่อย พออูดนู่น
อะไร เอาไปได้
เอาเรื่องผู้หญิง
เอ้า มาตัวไหนเนี่ย อัศวินมาแล้วนะอัศวินนะ ดูด้วยพ่อทำโพง เรียกทำไมบ้านรกจัง มา เพิดแกไม่ได้ใส่นะมั้งเนี่ย ดูดิ ไอ้จ้ะ
Get set, go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips. Get set, go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips.
เฮ้ยชิวๆนะ ก็แค่สนุกนิดๆหน่อยๆอ่ะ <laughs> โทบี้อาจจะไม่ได้คาดคิดว่ามูมูของเธอจะฮิตก็ได้
โทบี้ นาย ปรากฏว่าโทบี้เป็นสมาชิกแก๊งของเดรกมาตลอด